หลายคนชื่นชมความสวยสตรองของเอฟทักษอร เพราะหลังจากที่ทำหน้าที่ลูกสาวที่ดีส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์แล้ว เช้าวันจันทร์ เอฟก็กลับมาทำงานทันทีเป็นพิธีกรในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง โดยปกติแล้วในวันจันทร์จะเป็นหน้าที่พิธีกรของปุ้ยพรพิมลแต่วันนี้เอฟขอมาทำงานเลย ซึ่งตุ๊ยตุ่ยชื่นชมเอฟว่าเป็นสาวที่เข้มแข็งสุดๆและจับมือให้กำลังใจกันด้วย ซึ่งแม่เอฟเองก็ได้เผยว่าอย่าสบตาเพราะเดี๋ยวจะร้องไห้ ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอเป็นกำลังใจให้แม่เอฟด้วยนะคะ หลายคนชื่นชมความสวยสตรองของเอฟทักษอร เพราะหลังจากที่ทำหน้าที่ลูกสาวที่ดีส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์แล้ว เช้าวันจันทร์ เอฟก็กลับมาทำงานทันทีเป็นพิธีกรในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง โดยปกติแล้วในวันจันทร์จะเป็นหน้าที่พิธีกรของปุ้ยพรพิมลแต่วันนี้เอฟขอมาทำงานเลย ซึ่งตุ๊ยตุ่ยชื่นชมเอฟว่าเป็นสาวที่เข้มแข็งสุดๆและจับมือให้กำลังใจกันด้วย ซึ่งแม่เอฟเองก็ได้เผยว่าอย่าสบตาเพราะเดี๋ยวจะร้องไห้ ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอเป็นกำลังใจให้แม่เอฟด้วยนะคะหลายคนชื่นชมความสวยสตรองของเอฟทักษอร เพราะหลังจากที่ทำหน้าที่ลูกสาวที่ดีส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์แล้ว เช้าวันจันทร์ เอฟก็กลับมาทำงานทันทีเป็นพิธีกรในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง โดยปกติแล้วในวันจันทร์จะเป็นหน้าที่พิธีกรของปุ้ยพรพิมลแต่วันนี้เอฟขอมาทำงานเลย ซึ่งตุ๊ยตุ่ยชื่นชมเอฟว่าเป็นสาวที่เข้มแข็งสุดๆและจับมือให้กำลังใจกันด้วย ซึ่งแม่เอฟเองก็ได้เผยว่าอย่าสบตาเพราะเดี๋ยวจะร้องไห้ ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอเป็นกำลังใจให้แม่เอฟด้วยนะคะ หลายคนชื่นชมความสวยสตรองของเอฟทักษอร เพราะหลังจากที่ทำหน้าที่ลูกสาวที่ดีส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์แล้ว เช้าวันจันทร์ เอฟก็กลับมาทำงานทันทีเป็นพิธีกรในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง โดยปกติแล้วในวันจันทร์จะเป็นหน้าที่พิธีกรของปุ้ยพรพิมลแต่วันนี้เอฟขอมาทำงานเลย ซึ่งตุ๊ยตุ่ยชื่นชมเอฟว่าเป็นสาวที่เข้มแข็งสุดๆและจับมือให้กำลังใจกันด้วย ซึ่งแม่เอฟเองก็ได้เผยว่าอย่าสบตาเพราะเดี๋ยวจะร้องไห้ ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอเป็นกำลังใจให้แม่เอฟด้วยนะคะ